วิธีการฝึกหรืออะไรก็แล้วแต่เขียนออกมานะตรงนี้ใช้เวลาสักประมาณ
ฟังทันไหมลูก
ได้ไหมครับเขียนมาเลยครับเขียนเป็น1 2 3เขียนมาสัก5ข้อได้ไหมเราจะขอดูสัก5ข้อเป็นอย่างต่ำเขียนมาครับเขียนตามความรู้สึกของตัวเองเลยไม่มีถูกไม่มีผิดนะนักเรียนนะ
อะไรที่ทำให้คนร้องเพลงเพราะ
อะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งร้องเพลงได้เพราะ นักเรียนคิดว่าอะไร ดีเหมือนกันคอยบอกอย่างนี้ นะ <laughs>
บอกละ เป้งเดี๋ยวต้องมีระฆัง
ใช่ใช่ใช่คุณครูดูด้วยแป๊บเดี๋ยวแป๊บเดียวนั้นเองนักเรียนขอ5ข้อ5ข้อเสร็จแล้วก็พอละ
ใครเสร็จแล้ว
ใครเสร็จแล้วแล้วก็ยกมือขึ้น
สองข้อ
โอเค
ปอนเสร็จแล้ว
ปอนเราเป็นคนเมืองอะ คนที่ไหนฮะ
คนเชียงใหม่ครับ
คนบ้านเธออยู่ไหน
สันทรายครับ
สันทรายอ๋อ คนบ้านนอก
มันนอกเหมือนครูเลย
บ้านเดียวกับฉันเลย คนบ้านนอก
ฮะพี่คิว
เออ
อะไรที่ทำให้ร้องเพลงเพราะ ตามความคิดของเราเอง
คนเหนือแล้วก็คนใต้มีไหมที่นี่มีคนใต้ไหม ไม่มีนะไม่มีนะคนอีสานมีไหม แล้ว
มุกคนที่ไหนลูก ขอนแก่น
นี่พูดอีสานได้เลยหรือเปล่า
บน
หนูพูดได้เลยไหมไม่ได้ อ๋อโคราชไม่พูดใช่
ปูนน่ะ
อ่ะโอเค
ครึ่งจ้ะ
เอาเท่าไหนเท่านั้นละกันนะ
ใครยังไม่เสร็จลูก ต้องถึง5 ข้อไหมคะคุณโรจน์ถ้าไม่ถึงได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรฮะถ้าคิดยังไม่ออกไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังมาบอกครูต่อได้เพราะวันนี้เราจะเก็บข้อมูลอะไรไว้บางอย่าง นะ ข้อที่2นักเรียนข้อที่2ครับขีดเส้นใต้ขีดขั้นซะแล้วข้อที่2ขีดปื้ดไปนะฮะ
เขียนให้อ่านออกเลยนะลูก
ข้อที่2นะครับศิลปินที่นักล่าฝันเห็นว่า ศิลปินที่นักล่าฝันเห็นว่าหรือรู้สึกว่าเขาร้องเพลงเพราะดังหรือไม่ดังก็ได้เพราะอะไรหมายถึงไอดอลของนักเรียน ที่เรียนรู้สึกว่าฉันว่าคนนี้ร้องเพลงเพราะ ฉันอยากร้องแบบเขาฉันอยากเป็นแบบเขาไอดอลของเราอย่างน้อยๆ5คน เขียนมาจะไทยฝรั่งหรืออะไรก็ได้เกาหลีอะไรก็ได้แล้วแต่ ลืมไปเขียนชื่อตรงหัวกระดาษมุมขวาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไม่รู้ V ด้วย
เป็นวีไว้ก็ได้ เขาเอาเด็กเอาลูกเด็กเป็นเลขหนึ่ง
5 คนอย่างน้อย5 คน
อย่างน้อย5คนครับ นะ คุณครูอ่ะของคุณครูมีป่ะลืมมาให้คุณครูเขียนด้วยเดี๋ยวคุณครูต้องทำส่งคุณโรจน์ด้วย
อ้าว โอ้ ทันไหมเนี่ย เขียนไม่ได้
มุมมองเดี๋ยวเขาส่งเดี๋ยวส่งรถจบชั่วโมงแล้วคุณครูทุกคนก็เอามาส่ง คุณครูโรจน์เขาเขียนของคุณโรจน์ไว้แล้วไง
ต้องเขียนด้วยเพราะอะไรใช่ไหมครับ
ไหนนะครับ
ต้องเขียนด้วยเพราะ
ไม่ต้องเราไม่เป็นไรเดี๋ยวครูโรจน์ไว้ถามไม่เป็นไรไม่ต้องเพราะก็ได้แล้วแต่
ระหว่างรอ
นะแล้วเดี๋ยวเราจะถามกัน เราอาจจะไม่ถามกันวันนี้หรอกแต่ก็อยากได้ข้อมูลอะไรบางอย่าง มันจะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ครูก็ยังไม่รู้แต่ครูอยากได้ เอาต่อไปข้อที่3ครับ ค่อยๆคิดไปก็ได้เอาเท่าที่เรียนคิดได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร no problem ข้อที่3ทีนี้มาถึงตัวของนักเรียนเองแล้วแหละ กับตัวของนักล่าฝันเองเนี่ยนะนักเรียนว่านักเรียนควรจะทำอย่างไรนักเรียนถึงจะร้องเพลงเพราะ นี่คิดว่าอะไรที่ทำให้นักเรียนร้องเพลงเพราะ อะไรที่นักเรียนฉันว่าถ้าฉันทำอย่างเงี้ยเสียงฉันจะต้องร้องเพลงเพราะฉันเอาคนดูอยู่แน่ๆเลย เคยนั่งสังเกตนั่งคิดนั่ง มองตัวเอง บ้างไหมว่า ถ้าฉันทำอย่างนี้คนดูจะชอบฉันแน่ๆเลย คนดูจะต้องตบมือให้ฉันแน่ๆเลย ฉันต้องร้องเพลงเพราะแน่ๆเลย เท่าที่ตัวเองคิดได้นักเรียนไม่เป็นไร
คิดว่าจะโล่งมั้งโจทย์ยังเขียนโจทย์ไหม
โจทย์ไงนักเรียนโจทย์เหรอครับ
อะไรพี่คิวนิชาตลอดเลยพี่คิว
กับตัวนักล่าฝันเองนั่นน่ะคิดว่าทำอย่างไรเนี่ยตัวเองคิดว่าฉันทำมันเนี้ยแล้วฉันจะร้องเพลงเพราะอ่ะ
คือหมายถึงว่าตัวเราเองอะ
ตัวเราเองเนี่ย
คิดว่าเราต้องทำยังไงเราถึงจะร้องเพลงได้เพราะ
ในมุมมองของเนี่ยสำหรับตัวเองนั่นเนี่ย
แปลไทยเป็นไทย
ทำไงดีนะฉันจะร้องเพลงเพราะเนี่ยรู้ไหม ถ้าไม่รู้ ก็ให้เขียนว่าไม่รู้ค่ะ แล้วก็ ไว้รอถามครูค่ะ <laughs> ก็ไม่แปลกไงนักเรียนไม่เห็นเป็นไรเลย ก็ไม่รู้อ่ะไม่เป็นไรเลย เขียนเท่าที่ตัวเองคิดออกนะ สุดท้ายครับสุดท้ายข้อสุดท้าย ปัญหาที่นักเรียนอยากจะให้ครู The Professional by ครูโรจน์แก้ไขในเรื่องของการร้องเพลง ปัญหาที่อยากแก้ให้หาย คิดว่าเนี้ยจะเป็น1อาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์3เดือน ที่ผ่านมาที่จะกำลังจะผ่านมาเนี่ยกำลังจะผ่านเข้ามาเนี่ย งงแล้ว
ที่กำลังจะผ่านเข้ามา
ใน3 เดือนนี่แหละนะ
ในซีซั่นนี้แหละ
ในซีซั่นนี้เนี่ยนักเรียนคิดว่า อยากจะ แก้ไขให้หายเนี่ยครูช่วยหนูหน่อยช่วยผมหน่อย เนี่ยผมมีปัญหาอย่างเงี้ย
ต้องไปไหมต้องไปไหม
ไม่รู้เหมือนกันแปลดิไม่รู้ถูกเข้าใจ
ใครไม่เข้าใจคำถาม
ใครไม่เข้าใจคำถามครูโรจน์มั่ง
อยากให้พวกครูแก้ไขอะไรกับเสียงของ
ปัญหาของตัวเองอ่ะ
คิดว่าเรามีปัญหาอะไรที่อยากจะให้ครูช่วยแก้
ทุกคนจะรู้ดี ในกระดาษเขียนชื่อแล้วก็วีไว้ด้วยนะคะบางคน
เขียนชื่อแล้วก็วีนะ บนทางเดินในความฝันนี้ ดาดีดีดีดาดาดา อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน ดาดีดีดีดาดาดี
อ๋อลองแล้วยังไม่ได้ฟัง
ยังไม่เคยฟัง
ก็อาจจะให้
อะไรนะ
ร้องแต่คนที่
ไม่เคยฟังเพลงจริงเลย ไม่เป็นที่ที่เราร้อง
อ๋อที่ร้องไว้แล้วเหรออ๋อเหรอเขาเราก็ไม่เคยฟัง อ๋อร้องไว้แล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
ดี
ลืมเนื้อนี่เกี่ยวด้วยไหมครับ
เขียนไปอยากเขียนไปอะไรก็ได้เลยครับอยาก เขียนไปอยากทำอะไรอยากเนี่ยเพราะว่าตอนที่คุณรถไปที่นู่นเนี่ยคุณรถก็รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเยอะเหลือเกินน่ะ มันเป็นปัญหาเยอะเหลือเกินแล้วคุณรถอยากจะถามอ่ะก็ไม่รู้จะคือจะไม่รู้จะยังไงดีเขียนออกมาแล้วเราจะได้แบบ
ขอกระดาษ
เนื้อจำไม่ได้อ่ะ
อย่าลืมเนื้อเดี๋ยวให้คุณ
รถเก่งมากเรื่อง
ลืมเนื้อเนี่ย
ไม่เลย จำเนื้อที่คุณรถแบบ ใบรับประทานเลย อ่ะเอาไหมพอไหม ได้ไหมโอเคนะครับ เขียนชื่อ แล้วก็ส่งให้ คุณครูที่จะดูแลก็เก็บของนักเรียนของตัวเองไว้
ไม่เป็นไรก็รวมมาก่อนนะลูก
รวมมาก่อน
แล้วก็มาแยก
เดี๋ยวครูมาแบ่งกันเอง ดูง่วงนอนกันเนาะ เมื่อเช้าตื่นเช้าเหรอ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ถูกต้อง
เหมือนเพิ่งกินข้าวแล้วมันก็เลย
ใช่มันง่วงหน่อยหนึ่ง
อะไรนะ
เหมือนกินข้าวอิ่มมาก
ๆใช่มันอิ่ม
นอนงั้นนอนก่อน
หนังตาตึงไง พอหนังตาตึงแล้วก็ หนังท้องก็จะหย่อน ฮะ ใช่ป่ะหนังอะไร หนังท้องตึงหนังตาหย่อน
เขียนมา
คุณครูเก็บไว้
ลอย
ในแฟ้มของคุณครูก่อนเองแล้วกันเนาะนักเรียนอันนี้เราไปแบบควิกโค้ชกันก่อนแบบง่ายๆทุกคนจะได้เรียนไปแบบพร้อมๆกันใคร
เดี๋ยวครูมาแยกเดี๋ยวครูมาแยก
ไม่เคยเรียนร้องเพลงมาบ้าง ไม่เคยเลย พี่เมย์พี่ปูน พี่แม็กพี่ปอนนะไม่เคยเรียนมาเลยไม่เป็นไร ร้องครูโรจน์เองก็กว่าจะได้เรียนร้องเพลงนะ ก็เสียงเสียไปแล้วถึงจะมาเรียนว่ามันจะต้องเรียนยังไงเพราะฉะนั้นไม่แปลกนะครับผมไม่ได้เรียนก็ไม่เป็นไร
เป็นเมชี้ตัวเอง
นะครับผม
ยัง
วันนี้ครูจะพูดให้ฟังแบบง่ายๆกันก่อนว่า มันมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของเสียงของมนุษย์เราเนี่ยนะฮะ เนื่องด้วยว่าเรามีเสียงเป็นอาวุธ เราเข้ามาเนี่ยเรามีเสียงเป็นอาวุธเราจะต้องใช้เสียงเราเป็นอาวุธเพราะฉะนั้นเราน่าจะรู้และก็น่าจะเข้าใจ เครื่องมือเครื่องไม้ของเราก่อนสักนิดหนึ่งก่อนเรียนว่าเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร